อิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าและบางทีนั้น ในหลายๆกรณีคนที่เคยทำบาปหนึ่งมาก่อนและเตาบะห์จากบาปนั้นประเสริฐกว่าคนที่ไม่เคยทำบาปนั้นและไม่เคยต้องเตาบะห์ด้วยบาปนั้นเพราะอะไรครับเพราะคนที่เคยทำบาปบาปหนึ่งมาก่อนย่อมรู้ดีถึงแรงขับแรงหาวะมันต้องสู้ยกตัวอย่างนะมุสลิมใหม่ที่เคยกินเหล้ามาก่อนตอนไม่ใช่มุสลิมนะเคยติดเหล้ามาก่อนมันจะไม่เหมือนมุสลิมเดิมอย่างพวกเราหลายๆคนที่ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่เราไม่เคยยุ่งกับสุราเลยเราจึงไม่ได้มีผลบุญอะไรมากมายในส่วนของการสู้กับการไม่ดื่มสุราเพราะว่าเราไม่ได้ชอบนึกออกไหมครับด้วยเหตุนี้เองนักปราชญ์เขาจึงเตือนเรานะในหนึ่งวันเนี่ยมันมีของฮารอมหลายๆอย่างที่เราก็ไม่ได้ทำแต่การที่เราไม่ยุ่งกับของฮารอมเนี่ยเราต้องแปลงให้มันได้เป็นผลบุญนะนั่นคือการตั้งเจตนาคนเนี่ยอาจจะไม่ยุ่งกับของฮารอมแต่ที่ไม่ยุ่งเพราะอะไรครับเพราะไม่ชอบเพราะไม่อยากยุ่งเพราะไม่เคยยุ่งเพราะลอยๆคือไม่ยุ่งอ่ะไม่รู้ไม่มีเหตุผลอะไรคือไม่ได้อยากยุ่งซึ่งไอ้แบบนี้น่ะจะไม่ได้ผลบุญอะไรหรอกเพราะมันเป็นการไม่ยุ่งเนื่องจากไม่ได้